คุณยายเคนมีธุระก็ไปทำนะคะ ขอบคุณสามล้านดวงใจห้าเลิฟห้าไลค์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะยายน้องไอรินจากคุณยายป้าค่ะอ๋อจ้า ขอบคุณหัวใจกอดๆด้วยค่ะจากคุณยายลาค่ะ วันนั้นวันที่ฝนตกอะค่ะน่าจะเป็นวันฝนตกแหละที่รถไปถ่ายที่บ่อบัวค่ะแล้ววันนั้นเราไม่ได้ซูม ซูมอยู่แต่ว่าเหมือนว่าภาพมันไม่ชัดอะ นั่นแหละที่นี่แล้วเขาบอกว่าเออภาพต้องให้ชัดแล้วก็ต้องซูมอะไรอย่างเงี้ย love love ครับขอบคุณมากๆค่ะบ่าวยศขอบคุณนะคะ สวัสดีครับคุณรจนาสวัสดีค่ะขอบคุณสติกเกอร์น่ารักน่ารักจากคุณยายป้าด้วยนะคะ ลืมบอก love สี่จ้าไม่เป็นไรค่ะคุณยายน้องขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีคุณยายป้า จากบ่าวยศ Channel ค่ะ สวัสดีจ้าคุณบ่าวยศจากคุณยายน้องไอรินนะคะ สวัสดีบ่าวยศ จากคุณยายลามักม่วนค่ะ รถติด แถมติดด่านครับ มาเช้าไม่เป็นไรค่ะบ่าวยศไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทุมสวัสดีค่ะ ถนนไม่ดีเลยมาช้าคุณยายทุมอ๋อค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณยายทุมขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้าคุณยายทุม ยายน้องไอรินสวัสดีครับจาก เอฟ ซี บ่าวยศค่ะ หัวใจกอดกอดจากคุณยายทุมค่ะ มากินกาแฟเด้อจ้าคุณยายน้องขอบคุณมากๆค่ะ ยายลาสวัสดีครับ ยายทุมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะยายลาจากคุณยายทุมค่ะหัวใจกอดกอดจากคุณยายทุมค่ะ ยังไม่ได้กินกาแฟเลยค่ะคุณยายน้องวันนี้ตื่นมาหา ตื่นมาหาขากล้องไม่เจอค่ะ ก็เลยยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ ยายทุมสวัสดีครับ จากบ่าวยศค่ะ ยายลาสวัสดีค่ะ หัวใจกดกอดนะคะ ยายทุมสวัสดีค่ะ จากคุณยายลาค่ะ สวัสดีค่ะบ่าวยศค่ะ หัวใจกดกอดนะคะ จากคุณยายทุมค่ะ สวัสดี ยายน้องไอริน จากคุณยายทุมค่ะ ยายทุม ยายทุม ยาย ยายทุม ยายลา ยายป้า คนเดียวกันหรือเปล่าจ๊ะ อ๋อ คนละคนนะคะ คนละคนนะคะ คุณยายน้องคนละคนค่ะ แต่ชื่อเขาคล้ายๆกันค่ะ ขอบคุณหัวใจกดกอดจาก เอฟ ซี บ่าวยศด้วยค่ะ หัวใจกดกอดจากพี่ทุมด้วยค่ะ สติกเกอร์วิ่งวิ่งด้วยค่ะ จากบ่าว เอฟ ซี บ่าวยศค่ะ ฝนตกครับ อ๋อ ทางนู้นฝนตกเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่นุช จากคุณยายทุมนอนนาค่ะ มื้อนี้บ้านคอยหนาว อ้าว คุณยายทุมนอนนาค่ะ เลิฟเจ็ดจ้า คุณยายทุมหัวใจกอดกอดค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายทุมส่งสติกเกอร์สวัสดีสวัสดีค่ะ สติกเกอร์สู้ๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณยายทุม ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณหัวใจบวกๆด้วยค่ะ ขอบคุณดอกไม้สีม่วงๆสวยๆด้วยค่ะ มากินข้าวกับยายล่าเด้อค่ะ ทุกท่านทุกคน เอาเลยค่ะคุณยาย